ไหนวันนี้มีอัปเดตอะไรเอ่ยแป๊บนึงนะ วันนี้มีอัปเดต โอ้ my god นี่อัปเดตประดับทุกคน แต่ว่าเกมมันแบนอะแป๊บนึงนะ <laughs> มาละมาละเกมมันหายยืดหายแบนแล้ว โอเค เราเข้าเกมไปดูกันดีกว่าว่ามีอัปเดตอะไรกัน เอออ่ะโอเค มีสองร้อยจิ๊กซอว์นี่ทุกคนประดับใหม่มาแล้ว โอ้ยกดผิดเข้าเข้า skin ปุโรหิตซะเหรอ ก็คือมีประดับหมอ ประดับเก๋ ประดับนักโทษ นะทุกคนสามสามตัว ซึ่งเราก็จะเลือกเก๋จ้ะซื้อเลย เลิศเลิศเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าประดับจะเป็นยังไงนะทุกคน
แล้วเราก็มาอยู่กันในแมปความทรงจำของพีเอนะคะทุกคน ซึ่ง hunter ของเราในตานี้ก็คือ น้องโจเซฟแล้ว
ถ่ายรูป
โจเซฟคนเดิมปะ
มั้ง
ใช่แหละสวัสดีค่ะกองหน้า
สวัสดีค่ะลูก้า
เกมปิด เกมไหนก่อน
นักโทษหญิงส่งไว้ได้นะคะบอกว่านักแบบผุดขึ้นมาแล้วก็มา
เดี๋ยวเสกวาร์ปให้มาช่วยรุมปั่น
โอเค
มาช่วยกันรุมปั่นหน่อยค่ะ เราต้องมาสามัคคีชุมนุม
สามัคคีชุมนุม
เอ
มาแล้ว
อเครื่องเต็ม เครื่องเต็ม ว้าย อยู่ดีๆก็วงแตก
นางจะตีไหมคะจะตีไหมคะไม่ตีหรอคะโอเคไปวาย
ไม่ตี
นางมาปล่อย
อ้าวนำมาปล่อยเหรอ
ฮะ
นางก็นางไม่ตียืนยืนเล่นอยู่กับนาง
ตกใจหมดก็งงเออ
วาย
จริงจะว่าไปกี่นี้ใครๆก็วิ่งนะเว้ย
เออไม่ใครก็วิ่งอ่ะใครยืนใครยืนต่อนี่ก็คือต้องใจกล้ามากเลยนะ
มึงหลอกกูปะเนี่ย
เสร็จปั๊บให้จับเครื่องแล้วเทอร์เลอร์อะไรเงี้ยตลกเลย
อันไหนลองจับเครื่องดูค่ะ
ไม่ไม่เราลองจับแล้วมันมันพยายามตีหลอกหลอกเราเก็บไปใส่กู
วายทำตัวแรง
อ้าว
เฮ้
ตีกูซะงั้น
เฮ้ ตาที่แล้วเขามีความแค้นอะไรกันหรือเปล่า
<laughs> ไม่รู้ ไม่น่าใช่ฮันคนเดียวกัน ชื่อไม่ชื่อเหมือนจะไม่ใช่
อ้าว ทำแบบนี้ได้ไงอ่ะอ้าว
ก็ ไม่นะ
มันหลอกเก็บ
ฉันต้องเข้าไปช่วยตัวเองในโลกภาพถ่าย
ตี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 จริงตีจริง
ค่ะ
ถ้านางก็จับ
เออ แล้วนางก็จับฉันอุ้ม แล้วก็ช่วย เออ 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 แล้วก็ติด
เออ
อุ้ย
มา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 
หิวหน่อย เออ
แกเป็นหลอกปะเนี่ย ไม่
จับ จับตั้งไหม
จับนางตลกเลย
อะไรคะ อะไรคะอะไรคะอะไรคะอะไร อะไรอะไร อะไรอะไรช่วยด้วย ช่วยด้วย ช่วยด้วยค่ะ เออ
เออ นะคะ อ๋อเกมค้าง
กองหน้าช่วยด้วยค่ะ
ยังไงก็ได้รีวิวสมใจอยาก
ว้าย
ไปแล้วรีบทำตัว นี้นะคะ
ไม่ใช่ฉันชนแล้วจะไปโดนจับหนัก
อ้าวโดนกูแทนอันนี้คืออะไรเอ่ย
นุ้ย
อ้าวจับกู My God what is this
อะไรเนี่ยอะไรคะเนี่ยอะไรคะเนี่ยโอ้ยค้างโอ้ยค้างโอ้ย
นี่ค่ะ
โอ้ย
แอบชอบอีไลชัวร์ อ้าวอีดอกจับกูนั่งอันนี้คืออะไรเอ่ย
เอา
เอ้า
เออ ชอบ
ล้อเล่นติดเล่นล่ะ เดินหลอกเหรอ
ได้ แล้วเราจะได้เห็นดีกัน
เฮ้ยมันหลอก
อย่าอย่ามาขายคำให้มันมาก
นะคะ
นาง
ตลกเลย
นางโจเซฟ คือคือคือขำเลย ไปก็ไป
ลูก้าแบกจริง
จริง ลูก้าแบบมึงเล่นอะไรกัน <laughs> คืออ้อยปิงอ้อยปิง อ้อยสปิงอ้อยปิงปิงอีเหี้ยปิงขยันปิงจัง
มัน ต้องมีอะไรผิดพลาดตรงนี้ ไปด้วยค่ะหนูโดน รังแก
แล้วมันมาขึ้นแล้วมันมาแต้มตลกเออ
หนูโดนโจเซฟรังแกค่ะ
โอ้ my god โอ้ยลูกเฮ้ยโลคาบถ่าย
โอ๊ยขอร้องขอร้องเดินติดอะไรเอ่ย
เนี่ยลูก้ามาละ แอมรับวาร์ปหน่อย
ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย
สวิง
เฮลหมีเฮลหมี ใครก็ได้ช่วยหนูด้วยค่ะ
เออ
กำลังจะโดน แม็ก
มันตีวาร์ปใหญ่ชานโอ้ my god วาย
หลอก ต้องไหวเวอร์
ค่ะค่ะช่วยด้วยค่ะช่วยด้วยค่ะ
นี่ค่ะเราสร้างวาร์ปหลอก เกียนฮัน ไหนวะต้นข้าวที่ไหน ไม่นะลูก้าล้มแล้ว วายโดนไฟฟ้าช็อต นางเก็บแล้ว เอาไม่เก็บ อม
เราควรจะอยู่ให้เสร็จก่อนใช่ไหม
ลงห้องวี ฮิวให้เสร็จเลย
สภาพย่ำแย่รักษา
เหลือเครื่องตรงนี้ไม่งั้นก็ต้องเปิดเครื่องใหม่
เครื่องบ้านเหล็กอะเหรอ
ใช่เครื่องบ้านเล็ก
เครื่องเหล็กได้
<coughs> บ้านเล็กไม่เยอะอ่ะมันโลกเข้าถ่ายมันประกบกันแล้วด้วยมันก็น้อยมันก็น้อยละ เปิดเครื่องใหม่เลยก็ได้ เกือบอยู่ไม่ทัน ช่วยไม่ทันเฟด
ลง ไขเสร็จเลยก็ได้ นางไม่ได้อยู่ในภาพถ่าย
นางยืนเฝ้าเก้าอี้อยู่
นางจะนางจะกลับเข้ามาในภาพถ่าย แล้วก็ไม่
ไปค่ะ วิ่ง
ไปค่ะโอ้ my god ไป
เรียบร้อยตีวาร์ปทิ้งสวย ไปค่ะลูก้า
ตอนนี้นางอยู่ไหนอะอยู่บ้านเล็กแน่เลย
นางอยู่บ้านเล็ก
ไป แล้วฉันอยู่ไหนอยู่บ้านเล็กโอ้ my god
นางนางอยู่ในโลกจริง นางไปไล่ลูก้าแล้ว
นักบวชหญิงอยู่ไหนคะ
บิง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 ใส่บิงใส่
นักบวชหญิงอยู่ไหนคะ
อยู่อยู่ในอยู่ในโอ้โห ลูก้าขิด
นักบวชอยู่ไหนคะ
กำลังวิ่งไปเครื่อง วิ่งไปเครื่องตรงคริสต์มาสอะค่ะ
เครื่องบ้านเล็ก
ไม่นะบายบายลูก
ค่ะ
ปึ๊บ <laughs> คือแต่น้ำปั่นสามร้อยเปอร์เซ็นต์
โอ้สุดเลย
โอ้
กูกลับมาเล่นดีๆละ
What the hell What the hell อันนี้คืออะไรคะ
ว่าตอนแรกก่อน
มันเป็นประตู มันเป็นประตู มันเป็นประตู
สวัสดีค่ะโอ้ยเดินติดค่ะ เดินติดค่ะ เดินติด เดินติดค่ะ ไหนคะเออ
เดินติดแล้วตีลังกาเลยอีดอก
เย่
เราจะคิวเก้าเก้าแล้วเก้าเก้าแล้วเก้าเก้าแล้ว Yes sir let's go มันไซบิงไปแล้ว มันไปประตู
ไล่เราเนี่ย
เดี๋ยววิ่งไปเปิดประตูก่อน
โอ้โห
โห
เออ
เย่ละ
ไม่นะ ไม่นะ ไม่นะ
อะไรไหม
ไว้ฉันกำลังโดน น่ากลัวมากค่ะ so scary
บังหมดละ
ว้าย ว้าย เอือ
ขอเปิดประตูกันหน่อยค่ะ
มันเดินไปประตู มันเดินไปประตู โอ้ my god
วาย
เออ เออ เล่นไว้ เล่นไว้เลวซาม มันจะต้องโดนค่ะ บาปกรรมที่หล่อนเกาะไปเราไปประตูนั้นกันเถอะ
ไปเลยค่ะปล่อยใจแม่มาเลย
บินยังอ่ะ
ยัง
ยังเหมือนจะเสร็จต่อ
เฮ้ยหรือว่าเราควรเราควร
นางไม่ตัด
หรือว่าเราควรไปประตู พระจันทร์แล้วเสกประตู เสกประตูวาร์ปใหญ่ให้
ใช่มาเสกประตูได้ ตอนนี้โจเซฟนะกำลัง coming
แต้มไปไหนอ่ะ
อยู่ตรงต้นข้าว
เซวิตโจเซฟ
งั้นเดี๋ยวเราเสกวาร์ปใหญ่เลยนะ เปิบ
แป๊บนึงนะคะ โอ้
โอ้อะ
ง่วง
นางมาปะ
นางเดินมา
ไม่อยู่ตรงนั้น
รู้ไหมคะว่าค่าวาร์ปใหญ่จากเสียงไปมันราคาหลายแสนบาท
เปิดประ
เติมมาตีไม่ได้
เปิดประตูอยู่เว้ยถ้าเป็นลูก้าก็จะตึงอยู่ เสกส่งส่งประตูไปฝั่งตรงข้ามให้ฝั่งนู้น
กล้ามันตุยเย่ไปแล้วไง
ได้แค่นี้จริง
เออ ลูก้ามันตุยไปแล้ว
ผม
มีคานขาเลย
โอ้ my god เกิดการขีดหมู่ ประตูเปิดแล้ว
ออกไหมไม่ออก
ไม่ออกค่ะ Friendship is magic you know my little pony อ๋อต้องรักเพื่อนร่วมทีมของเราค่ะ เพื่ออนาคตที่ดีกว่า
แต่ว่า iPad นางกับเราก็ก็ไม่น่ารักนะคะ ก็คือเดินไม่ติดทำ
หลอดบีบิงสลูค่ะ
ใช้ไปแล้วใช้ไปแล้ว
เอาใส่ไปละเออ
มาไหนคะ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 
ฮิวเท่าไหร่ฮิวเท่าไหร่ฮิวเท่าไหร่เก้าสิบหรอเอ
อ๋อ เก้าสิบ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 เก้า
มันอะไร
มันมี มีไฟวิวไป
วาย
เออ
ไฟเอฟเฟกต์
ไฟวิวเอฟเฟกผลกระทบวงล้อ มันจะไปเปิดประตูก่อนได้ไหมฉันก็เปิดประตูก่อนโอ้แต่ชีต้นข้าวจะจะขีดแล้วค่ะคุณฮิวก่อน เราต้องทำให้เพื่อนร่วมทีมของเรารอด เราจะรอดไปด้วยกัน ไปเปิดประตู เปิดประตูเลย เดี๋ยวอ้อมไปอ้อมไปฮิวก่อน
นางกำลังวิ่งมาประตูค่ะถามว่าแคร์ไหมก็ไม่ค่อย
ไม่ค่อย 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 ไม่ค่อย
สวัสดีค่ะ พี่จะตบหนูเหรอคะ
มีนม
เออบ๊ายบายค่ะ เราเจอกันโลกหน้า
ยังไม่ตาย
ฉันยังไม่ตาย เดี๋ยว ถ้าเป็นอันเดนี่ตายยับกันหมดแล้วมันก็ ไปวิ่ง
เอาไม่เอาแล้วค่ะ
ไปแล้วไม่อยู่แล้วบ๊ายบายค่ะ
ทำได้บ๊ายบาย
จงใจปล่อยเอือด
มาแล้ว วิ่งมาแล้ว เราจะต้องรอด
ทุกคนทำได้
สรุปสลับ
ตอบย้ำเชื่อมั่นเชื่อใจเชื่อมั่นเชื่อใจ
สรุปสลับเทเลตลก
แต่มั่นใจใจเกินร้อยร้อยร้อยล้านร้อยล้าน
เออ อะไรก็ไม่รู้แหละตาเดียว
เออทำ
อันนี้ก็ไม่รู้
เออ
อ๋อเป็นยังไงกันบ้างทุกคน คือเป็นไงทุกคนชอบประดับกันไหม คือเราจะบอกว่าประดับเนี่ยค่อนข้างที่จะสวยมาก แล้วก็ค่อนข้างที่จะคุ้มค่ากับราคา สามพันแปดร้อยแปดสิบแปด เกลือม่วงเลยนะทุกคน แล้วก็มีประดับของหมอกับประดับของอ่าลูก้าด้วยนะทุกคน ก็อยากให้รีวิวอีกสองอันไหม ถ้าอยากให้รีวิวเดี๋ยวก็คอมเมนต์กันใต้คลิปด้วยนะ ก็ถ้าชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะจ๊ะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ เวลามีคลิปใหม่จะได้แจ้งเตือนให้ทุกคนดูเนาะ แล้วก็อย่าลืมไปซื้อประดับกันทุกคน มันมาขายจำกัดเวลา แต่ก็ไม่รู้ว่าจะกลับมาตอนไหนเนาะ ก็น่าจะมาปีหน้าแหละ เพราะฉะนั้นก็ซื้อๆก่อนนะทุกคน แนะนำ ไม่เสียใจแน่นอนจ้า บ๊ายบาย